ดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องภูมิมาอยู่ที่ร้านของเล่นอีกแล้วกำลังจะมาซื้อจักรยานใหม่ แต่ตอนนี้นะเราหาของเล่นอย่างอื่นไปด้วยนะครับของเล่นอะไรเนี่ยน้องภูมิเนี่ยสัตว์ทะเลเป็นกุ้งเป็นปลาฉลาม นะครับ เหมือนตอนนี้น้องภูมิจะสนใจที่เรียนรู้สีนะครับ แต่อันนี้เหมือนเรามีแล้วนี่ เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็มาเจอตรงนี้อันนี้มันใหญ่กว่า ที่เรียนรู้สีนะครับ อ๋ออันนี้
ที่ท้องภูมิชอบแบบต่อเล่นนะ
เป็นไม้แบบต่อเล่นนะครับต่อเป็นปราสาทเลยเหรอ
อืม มันก็ต่อได้หลายแบบเป็น
นี่นะครับอันนี้ก็มีรถ จักรยานนะครับวันนี้เราจะมาซื้อจักรยานนะเดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะได้แบบไหน นี่ตอนนี้น้องภูมิเจออะไรครับ อ๋อเป็นตัว A B C นะครับ อ๋อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ
นี่นี่นี่
เฮ้ยอันนี้ต่อเป็นบ้านได้ด้วยน้องภูมิเอานี้ไหม อันนี้ต่อเป็นบ้านได้ด้วยอ่ะ
เอานี้ตัวเหล็กได้ด้วย
อันนี้ในห้องเก็บของพ่อมีเลย
อืม
อ๋อนี่เป็นบล็อกเหมือนที่แม่ยุเคยให้ไง
ใช่น้องภูมิเคย
นี่เป็น พยัญชนะไทยนะครับน่าจะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูก ได้ของเล่นแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจักรยานของเราได้หรือยังนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูจักรยานน้องภูมิกันอีกทีนะครับ โอเคเปล่าคันนี้ ได้ไหม อันนี้เป็นลายสไปเดอร์แมนเลยนะ ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็ได้จักรยานใหม่แล้วนะครับนี่เป็นคันสีแดงน้ำเงินนะครับเป็นลายสไปเดอร์แมนเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องภูมิลองนะ ไปได้ไหมน่ะเอ้ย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  น่าจะพอได้นะครับ อย่าไปกำเบรกดิอย่าไปกำเบรกครับ สุดเลยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคพอแล้ว เดี๋ยวรถขึ้นเอาขึ้นรถเลย